สวัสดีครับมาแล้วนะครับวันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ Coffee Cha Cafe นะครับ
ชาเย็นเหมือนเดิมนะคะ
อยู่กับบรรยากาศดีๆแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆจากทางร้านพี่อ้อยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูพี่อ้อยจะได้เมนูอะไรบ้าง สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้อากาศดี อากาศหนาวๆฝนตกที่ไหนบ้างเอ่ยรายงานได้นะครับ ช่วงนี้อำเภอกระนวนหนาว อากาศเย็นๆเนาะพี่อ้อย ให้พี่อ้อยบรรเลงไปเลยนะครับตอนนี้พี่อ้อยกำลังทำออเดอร์ ป๊าดกลิ่นไหม กลิ่นเผือกด้วยนี่ นั่นแม่นี่ดี
เผือกหอม
เผือกหอม กลิ่นหอมมาแต่ไกลเลย
สมชื่อนะ สมชื่อเลย
ลูกค้าพี่อ้อยก็ยังสอบถามอยู่นะครับว่า พี่อ้อยจะมี ฟรีไข่มุกวันไหนบ้างนะครับหลังจากที่ คลิปวิดีโอได้ ลงไปทุกคนก็ถามมาเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวมาเล่าสู่ฟังนะคะ เดี๋ยว
ไข่มุกพี่อ้อยต้มเองนะทุกคน กว่าจะได้นะครับต้มอยู่3ที <laughs> 3รอบ3รอบนะครับ
นุ่มมากไข่มุกนะคะต้มครั้งแรก
ใช่ ต้มครั้งแรกแข็งนิดนึงใช่ไหม
แข็งแข็ง เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นไอ้นั่นนะคะข้างในอ่ะเป็นไตข้างในอ่ะ
<laughs> ไอเราก็นึกว่าเป็นกรุบกรอบแบบนี่ไม่ใช่ใช่ไหมต้ม
ใช่ค่ะ ครั้งที่สามนี่นุ่มเลยนะคะ
ครั้งที่2ก็เกือบนุ่มเนาะ
ใช่
ครั้งที่3นี่โอเคเลยอร่อยเลยนะครับลูกค้าถามหาเลยทีเดียว
นุ่มหนึบเลย เดี๋ยวมาบอกนะคะว่าใช้อะไรนะคะ นะคะมีตะแบงใหญ่ๆ
บรรยากาศดีนะครับ เดี๋ยวเราดูหน้าร้านพี่อ้อย Coffee Cha Cafe กันนะพี่อ้อยหาตังค์ต่อให้ลูกค้าอยู่นะครับ นี่นะ ร้านพี่อ้อย Coffee Cha Cafe พี่อ้อยนี่แกจัดร้านใหม่นะทุกคน จัดร้านใหม่ในรอบ1ปี <laughs> จัดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ล่าสุดนี้ก็จะมีแบบเมนูนะครับพี่อ้อยนี้มี หลากหลายเมนูมากเลยนะครับมากกว่า60รายการเลย สังเกตง่ายๆนะร้านพี่อ้อยเวลามานะครับนี่ครับป้ายก็จะ อยู่ ตรง หน้าร้านนี่ป้ายตรงนี้นะครับเป็นป้ายริมทาง Coffee Cha Cafe นะครับ โอ้ยหอมเผือกหอมจริงๆนะ
หอมมาก
หอมเลย ภายในร้านพี่อ้อยก็จะมีอุปกรณ์ ทำเครื่องดื่มต่างๆนะครับ วัตถุดิบ เรียกว่า ครบเซตเลย นี่ฮะ2กระปุกตรงนี้ก็จะเป็น วัตถุดิบชาเขียวแล้วก็ชาไทยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นชามัทฉะแล้วก็ช็อกโกแลตนะฮะส่วนฝานี่ก็จะเป็นวัตถุดิบแบบเมนูโบราณหน่อยนะครับ เช่นกาแฟโบราณ เนสกาแฟ เนสกาแฟนี่เป็นเมนูสร้างชื่อให้พี่อ้อยนะครับ ผู้ใดมาสั่งเนสกาแฟนี่ดูดบ่เซาอ่ะทุกคน <laughs> สั่งกินปุ๊บเนี่ย เหมิดเป็นเหมิด ผมนี่บ่นได้น้อยตลอดนะครับเพราะว่ากินเร็ว การกินน้ำเนี่ยจะมีอยู่2ประเภทนะทุกคนประเภทหนึ่งก็คือประเภทผมอ่ะ ดูดจืดแป๊บเดียวหมดนะครับแล้วก็จะมีประเภท แก้วเดียวกินได้ทั้งวันก็มีนะครับค่อยๆกินค่อยๆจิบเรื่อยๆนะครับ <chuckles>
เวลาตากล้องกินนี่พี่ออนรู้สึกเหมือนให้ตัวเองให้น้อยตลอดนะคะรู้สึกผิดมากเลย
ของผมต้องเป็นแก้วโอ่งพี่อ้อย
เพราะว่าหมดเร็ว
แก้วเท่านี้เลยก็ดีนะพี่อ้อย <laughs> บวมน้ำไปเลย เผือกหอมนี่ก็เป็นเมนู ลูกค้าติดใจอยู่เรื่อยๆได้กลิ่นหอมจริงๆนะทุกคนเนี่ย หอมมาก ดูใกล้ๆครับ อยากให้กล้องส่งกลิ่นได้เหลือเกิน โอ้ถ้ากล้องส่งกลิ่นได้นี่ หิวนะนี่กระปุกตรงนี้ที่แรกผมนึกว่าอันนี้เป็นช้อนนะครับทุกคนนี่ เหมือนช้อนไหมช้อนเล็กๆตรงเนี้ยแต่ที่จริงแล้วมีช้อนเหน็บตรงนี้นะครับ เนี่ยเหมือนช้อนเลยนะครับเหมือนช้อนชาช้อนตรงเล็กๆ
ตอนเด็กๆเป็นคนที่ชอบกินเผือกหอมมากนะคะ ไม่รู้เป็นไร อ๋อวันนี้ที่ลูกค้าสั่งเผือกหอมปั่นอ่ะเพราะเสาร์ที่แล้วนะคะ
ครับ
ลูกค้ามากินเผือกหอมปั่นไข่มุก
ครับ
แล้วลูกค้าติดใจไข่มุกแน่เลยนะคะ
อืม
วันนี้ลูกค้าก็ถามว่ามีไข่มุกไหมก็เลยบอกว่าอ๋อไข่มุกมีทุกวัน พุธกับวันเสาร์นะคะไข่มุกที่ร้านพี่อ้อยจะมีทุกวันพุธกับวันเสาร์ไม่อยากต้มทุกวันถ้าต้มทุกวันมันเหลือแล้วมันเสียดายนะคะ
ครับ
ก็เลย
อืม
แล้วก็ ก็อยากให้ลูกค้าได้กินด้วย แต่ก็ว่า ก็อยากให้เว้นด้วยอะไรทำให้ลูกค้าหิวนะ
แต่ถ้านอกเหนือจากวันพุธแล้วก็ วันเสาร์ล่ะพี่อ้อยก็จะมีเป็นไข่บุ
เป็นบุกมุกค่ะลูกค้าสามารถ
มุกเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
สั่งเป็นบวกไข่มุกบวกเพิ่ม5 บาทได้เลย ดีแล้ว เพราะว่าจะไม่มีไข่มุกนะคะ ถ้าไข่มุกจะมีทุกวันพุธกับวันเสาร์นะคะ ตอนนี้
ต้มเองสดๆเลย
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าอนาคตลูกค้าแบบติดใจไข่มุกแบบลูกค้าอยาก ลูกค้าเยอะทุกวันเลยไข่มุกอะไรอย่างนี้นะคะก็
ครับ
อาจจะเพิ่มวันขึ้นมาอีก หรืออาจจะมีทุกวัน แต่ตอนนี้มีแค่2 วันก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่งมีใหม่ๆนะคะ
พี่อ้อยต้มไม่ทัน เป็นหลายแนวเฮ็ดเดะ พี่น้องพี่อ้อย ถ้าแบบ ไม่มีคิวพี่อ้อยก็จะเข้าไป เตรียมวัตถุดิบด้านในนะครับถ้าเกิดว่ามีเวลา เพราะว่าของแบบนี้พี่อ้อยจะผสมเองหมดเลยนะครับ
ไข่มุกมันเป็นอย่างที่ต้อง ใส่เวลาในการต้มค่ะ ใช้เวลาในการต้มถ้าทำทุกวันแม่ค้าก็กลัวจะไม่ทัน
ไปโรงเรียนทีนี้นาฬิกาปลุกแล้ว
ไปโรงเรียนค่ะ 8 โมงแล้วค่ะ
<laughs> พี่อ้อยร้านพี่อ้อยเปิดวันไหนบ้างครับพี่อ้อยเปิดขายอ่ะ
ช่วงนี้เปิดเป็น วันอังคารถึงวันเสาร์นะคะ อังคารถึงศุกร์นี้เปิดตั้งแต่7 โมงเช้าเลย ส่วนวันเสาร์นี้จะเปิดประมาณ8 โมงเช้านะคะ เพราะว่า อาการปวดแขนกลับมาอีกแล้วหมอนัดวันจันทร์นะคะ หมอบอกว่าใช้งานหนักเกินไปนะคะ
ข้างไหนข้างขวาเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ข้างขวาเหมือนเดิมค่ะ ข้างเดิมเลย ที่เดิมเลย ตัวเดิมเลย หมอบอกว่าใช้งานหนักเกินไป ใช้งานหนักเกินกำลังเขา
ก็เลยต้องหยุดตามหมอนัด่
ใช
สรุปแล้วก็คือวันอังคารถึง วันเสาร์นะครับร้าน
ใช่ค่ะ
มากินได้เด้อ
แล้วก็มีไข่มุกทุกวันพุธกับวันเสาร์นะคะ
พี่อ้อยหาตังค์ไปรักษาตัวเองนี่แหละครับ
ใช่ เขย่าดีหลายนะคะ
<laughs>
เขย่าโถเกินไป ด้วยกำลังแขนอันน้อยๆใหญ่ๆของตัวเอง
แค่นี้เป็นเมนูอะไรครับพี่อ้อย
เนสกาแฟเย็นจ้า
โอ้เนสกาแฟเย็น เห็นเมนูเผือกหอมแล้วก็คิดอยากนะครับ
แซ่บเด้อ
<chuckles> สีนี่เย้ายวนมาก สีม่วง
ตากล้องเรากินวันพุธนะคะ
<chuckles>
เพราะว่าจะมีไข่มุกด้วยจะอร่อยมากเลย
กะเอาของแถมเด้อรอกินวันพุธมีฟรี
<laughs> อุ้ยว้าว
มีฟรี <chuckles> มีฟรีไข่มุกเนาะ
พูดอย่างนี้
<chuckles> ทีนี้ลูกค้าก็เลยจะรอแต่วันพุธกับวันเสาร์ด้วยบัดทีนี้พี่อ้อย
อย่าเด้อไม่ลูกค้าบุกมุกก็มีนะคะ
<laughs> ครับ
ร้านพี่อ้อยอะ
อืม
เสนอไข่มุกไปลูกค้าไม่เอาลูกค้าจะเอาบุกมุกก็มี
ครับ
เพราะว่าบุกมุกลูกค้าบอกว่ามันกรุบกรอบ
ครับ อยู่ที่ texture
ใช่
การหย่ำด้วยนะครับ การเคี้ยวด้วย
อยู่ที่ความชอบด้วย
ครับ สั่งพี่อ้อยได้นะครับ จะมีอะไรนะพี่อ้อยมีบุกมุกแล้วก็ไข่มุก
ไข่มุกค่ะไข่มุกฟรีทุกวันพุธกับวันเสาร์บุกไข่มุก บวกเพิ่ม5 บาทมีทุกวันค่ะ
ครับ แต่พี่อ้อยพูดไปพูดมาก็สิหลงอีกนะครับ <chuckles>
ตากล้องขึ้นตัวหนังสือให้คนเบิ่งอ่านนำเด้อ
อ๋อได้ครับ
ได้ค่ะ บางทีแบบ แม่ค้ากับตากล้องเว้าบ่รู้เรื่องก็แบบ
<laughs>
ลูกเขาก็สิได้อ่านจั่งซี้นะเขาเจ้าก็สิได้อ่านเขาเจ้าก็สิรู้เรื่องเนาะ <chuckles>
บางทีก็มีหลงเลยทุกคน
เออ
คำมันใกล้กันเนาะ
เนาะขอบคุณค่ะ
ออเดอร์นี้พี่อ้อยจะเป็นออเดอร์จัดส่งนะครับทุกคน
ตากล้องพาลงแม่ค้าก็ลงไปนำเว้าตำป่าตำดงไปนำเด้บางเทื่อใจอยู่กับการชงน้ำนะคะ
พี่อ้อยจะไป
ตากล้องพาพูดไปก็พูดไป จัดส่งคุณครูนะคะ3 แก้ว
มาต่อกันเลย กับออเดอร์นี้นะครับ เมนูกาแฟสดมาแล้ว หอมตั้งแต่พี่อ้อยบดใหม่ๆเลยนะครับ สังเกตดูเวลาที่พี่อ้อยทำเมนูกาแฟสดพี่อ้อยจะค่อยๆเติมกาแฟทีละ แก้วทีละแก้วบดเลยนะครับ แก้วต่อแก้วเลยเพื่อล็อกกลิ่น น้ำที่พี่อ้อยใช้ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่าต้มสุกนะครับ ต้มสุกแล้วแล้วก็พักให้เย็น แค่เท ก็สวยแล้วนะ ตอนกินจะขนาดไหน น่ากินอยู่นะอเมริกาโน่
น่ากินมาก
เม นูเท่ๆนะแค่ชื่อก็เท่อเมริกาโน่
ตากล้องลองไหมคะ อยากเท่ต้องลองนะคะ <chuckles>
เมนูต่อไปนะครับ พี่อ้อยจะทำชาเขียว ผสม กาแฟนะครับ ชาพี่อ้อยก็จะกรองไว้ตั้งแต่ เป็นรอบเป็นรอบไปนะครับเอาไว้ใส่ใน กาพักชา เหมือนพี่อ้อยจะเคยแนะนำกาพักชาไปแล้วนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ทำหลายคลิปหลงๆลืมๆ
หลายคลิปแล้ว
จะอยู่ใน playlist นะพี่อ้อยผมทำ playlist เลยนะ playlist แนะนำ เทคนิคพี่อ้อยนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ ในหน้าช่องนี่แหละแล้วก็จะมีตัวเลือก playlist นั่นแหละครับจะเป็นหมวด ไว้เผื่อทุกคนอยากดู เทคนิคแล้วก็คลิปต่างๆ ผมจัดเป็นหมวดเป็นหมวดไว้นะครับ พี่อ้อยแตะผสม กาแฟไปแล้ว ทุกคนมองทันไหม ไวเกิน
เร็วมาก
โอ้โรยแบบนี้เลยเหรอพี่อ้อย เวลากินทำยังไงเนี่ย
ทิมทิม ทิมทิมผสม
ต้องเอาช้อน เอ้ยไม่ใช่ต้องเอาหลอดเนาะ เอาหลอดทิ่มๆ
อะไร
เสร็จแล้ว
ขนมปัง
<laughs> ไม่กล้า ไม่กล้าจะ
40 เยน 45 บาท ค่ะขอบคุณค่ะ
ต้องให้ลูกค้าบอกราคานะครับ <laughs> ลูกค้าจำราคาไม่ได้ต้องให้ลูกค้าชี้เมนูให้ด้วย
เราต้องทำให้ลูกค้ามีส่วนร่วม
จริงหรือเปล่า
<laughs>
พี่อ้อยลืมเอง
เออเราต้องทำให้ลูกค้ามีส่วนร่วม
<laughs> ลูกค้าจนอดหัวบ่ได้เนาะ
แม่ค้าบ่รู้ราคาเนาะ
<laughs> ลูกค้าบ่รู้ราคาเจ้าของขายแล้วเดะเดี๋ยวนี้ พี่อ้อยไม่รู้ราคาตัวเองขายแล้วไหม
ใช่ค่ะ ไม่ได้ถามลูกค้าเลย
<laughs> มากกว่า60รายการอีหลีบ่บาดทีนี้จำบ่ได้ซ้ำ <laughs> เมนูใดราคาเท่าใดบ่รู้เลยนอกจากอันใดขายบ่อยๆนะครับ นอกจากอันไหนขายบ่อยนี่จะจำได้สุดเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็นเมนูผสมเมนูแบบพิเศษพิเศษขึ้นมาหน่อยนี่แม่ค้าจำไม่ได้เลยนะ
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลยตั้งเองลืมเอง
อยู่กับบรรยากาศดีๆนะครับบรรยากาศดีมากเลยตอนนี้ แดดไม่ส่องเลย บรรยากาศเย็นๆดี
ไหนดีคะ
เอาชาไทย
จ้า
ใส่ฟองนม
ได้ค่ะ
คาราเมลด้วย
ใช่ค่ะเป็น
เนสกาแฟ
กาแฟคาราเมล ของพี่โอค่ะลูกค้าประจำ
น่าจะกินง่ายขึ้น มีกลิ่นหอมของคาราเมลด้วยนะครับ
ใช่ค่ะแกชอบกินคาราเมล
ชอบกินแบบเหมือนเด็กๆไหมเนี่ย คาราเมลด้วย
คาราเมลมันจะหอมค่ะผสมกับกาแฟมันจะหอม
อันนี้พี่อ้อยจะแช่เย็นไว้ตลอดเลยนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้งาน แช่เย็น แช่เย็นนี่อย่าแช่ฟิตนะครับแช่น้ำแข็งก็พอ แช่ฟิตมากนี่แข็งตักบ่ได้เด้
จะได้ปั่นขึ้นง่ายๆ
งานเข้าเลยนะ เนสกาแฟ
คาราเมล
คาราเมล
กับชาเขียว
ผมกินอันนั้นเด้อนมหมีปั่นครับอร่อยจัดเลยใส่ ฟรีไข่มุก
ตากล้องจะรอวันที่มีไข่มุกนะคะถึงจะสั่งกิน
แล้วอาทิตย์ตะกี้เสาร์ตะกี้ไม่ทันด้วยนะทุกคนไข่มุกเบิดก่อนไหม ไม่ได้กินเลย
พาลูกค้าคิดฮอดไข่มุกอยู่อ้อมๆอยู่ตากล้องก็ได้
ถ่ายคลิปเด้ ถ่ายไปถ่ายมาคิดว่าจะเหลือเนาะหมด
เท่าใดจ้าชาไทย
35จ้า
แก่แล้วค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าเป็นวันพุธกับวันเสาร์ฟรีไข่มุกนะครับ
อ๋อ
ครับ เพิ่มไข่มุกฟรี
ผู้ใดบอกว่า
<laughs>
<laughs>
พุธกับเสาร์นะ
แม่นค่ะ
แต่ถ้าเป็นบุกมุกจะมีทุกวันครับเพิ่ม5 บาท ครับ อืมโอ้
ชนเลย แม่ค้าล้มใส่ตากล้อง เห็นอยู่
เกือบสนสองอันนี้ลม
เหลือบแมปเลยนะคะ
ความได้ทำใหม่ผมได้จ่ายเงินเพิ่มมาเนี่ย โอ้ชาเย็นแก้วนี้ น่ากินมาก
น่ากินมาก
อยากกิน ถ้าเกิดว่าลูกค้ายังไม่มารับ2แก้วนี้หรือแก้วอื่นๆนะครับพี่อ้อยก็จะไปแช่รอในตู้เย็นนะครับ
ได้แล้วจ้า ขอบคุณค่ะ
ก็ลูกค้าส่วนมากก็จะสั่งไว้นะครับแล้วก็ ไปธุระแป๊บหนึ่งแล้วกลับมาเอาอะไรประมาณนี้นะครับ เมนูต่อไปพี่อ้อยจะเริ่มทำกันเลย
ค่ะ เป็น85นะ85จ้า มีไข่มุกทุกวันพุธกับวันเสาร์นะคะ
นี่พี่อ้อยกำลังจะทำเมนูนี้นะครับ
ร้านหยุดทุกวันจันทร์วันอาทิตย์จันทร์ค่ะ
ธัญห่อ
ค่ะ มีปั่นหวานน้อยชาไทยหวานปกตินะคะ ขอบคุณค่ะ
พอพูดถึงเมนูหมีปั่นนมหมีปั่นมาเลยนะครับ ลูกค้าสั่งนมหมีปั่นเลยนะ ลูกค้าดูคลิปเห็นปั๊บแล้วหิวเลยนะ ตอนนี้ลูกค้าพี่อ้อยอยากกินไข่มุกพี่อ้อยมากนะครับ พี่อ้อยก็เลยต้องแจ้งไปแบบทีละคนทีละคนเลย
อนาคตจะไม่ได้ มีไข่มุกทุกวันแล้วบ่เนี่ย
<laughs> แต่อร่อยเด้อพี่อ้อยต้มครั้งที่สามอ่ะครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองยังไม่เท่าไหร่นะ <laughs>
ครั้งที่3นี่นุ่ม
ครั้งที่สามอร่อยจริงลูกค้าจนถามหาเนี่ยสังเกตดู
เลยนะคะ ใครที่ได้กินไปครั้งแรกนะคะลองกลับมาทานใหม่นะคะ
ครับ ครับ
<laughs> อย่าเพิ่งตัดสินใจพี่อ้อยครั้งแรกเด้อ
ครั้งแรกแบบอีหยังมาพี่อ้อย
ครั้งแรก
ต้มบุกมุกซี่หยังไห้นอเด้
แสบกับบ่แสบเด้อ
อืม
จืดก็จืดเด้อครั้งแรกครั้งแรกเป็นไตแล้วก็จืดนิดๆนะคะ
แต่ให้สูตรนี้ถูกไหมพี่อ้อยในหนังสือ
ให้สูตรถูกค่ะ
<laughs> แต่ทำเอง ก็อย่างว่าเนาะไม่ได้ทำนานเนาะ
ใช่ ไม่ค่อยได้คน
ไม่ค่อยได้นี่ด้วย
ใช่ค่ะครั้งแรกไม่ค่อยได้คน
ครับ
เพราะว่าต้มทิ้งไว้แล้วก็มาหน้าร้านค่ะก็ไม่ค่อยได้คนครั้งที่สองนี่ รีบวิ่งไปคนบ่อยนะคะ
ชาเย็นบุกมุกนะครับ
ทุกวันนี้นี่คือแบบถนอมแขนมากนะคะทุกคน เพราะว่าเพิ่งไปหาหมอมานะคะ เมื่อวานไปหาหมอมา เป็นไม่หายสักที รอบนี้ไปหาหมอแบบ โดยตรงเลยนะคะ กล้ามเนื้อรักษากล้ามเนื้อรักษาเส้นรักษาเอ็นอะไรโดยตรงเลย คุณหมอก็เลยบอกว่า อักเสบนะคะ กล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรัง ก็เลยได้ฉีดยาไปนะคะ แล้วหมอก็นัดดูอาการอีกทีอาทิตย์หน้า หมอบอกว่าใช้งานหนักเกินไปนะคะ ทุกคนว่าใช้งานหนักเกินไป
ครับ
นะคะ เป็นเพราะว่าเขย่าเขย่าไอ้นี่แหละค่ะเขย่าเขย่าโถบ่อยใช่ ก็พยายามเขย่าน้อยลงนะคะ ไม่เขย่าก็ไม่ได้เนาะมันไม่ไหล
ขายน้ำปั่นจนได้กล้ามเนื้ออักเสบทุกคน <laughs> กล้ามเนื้อหัวไหล่ไหม
ใช่
ตาเลียตอนแท้
นี่นะคะ นมหมีปั่น
จุกๆไปเลย
จุกไปเลย
ฉลากนมตราหมี
แบบไม่สวย
มีผู้ติดตามที่มาจากต่างประเทศด้วยนะว่านมหมีปั่นเป็นยังไงเขานึกว่าเป็นนมหมีเลยไหมพี่อ้อย
อ๋อ
ผมก็เลยอธิบายว่าไม่ใช่เป็นนมตาหมีเป็นโลโก้ตาหมี
อ๋อ นึกว่าไปเอามาจากหมีใช่ไหมคะ
ใช่นึกว่าไปเอามาจากหมี <laughs> ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมร้านพี่อ้อยขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง It's GOLF นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ